ไม่ได้ออ 两个嘴巴子。 560<ะ>หมายถึงนับได้หกร้อยประมาณ6หกร้อ,อรยห้าสิบยูนิตโอ้ห่าสิบแปดตรเฮ้นมันไม่สอเลยอะเราจะเอาึ้นแบบแบบนี้มา